ในช่วงตลาดโลกผันผวน ราคาทองคำมักจะเป็นที่พึ่งของนักลงทุน
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลจริงๆ ผลลัพธ์จะเหมือนที่เราคิดหรือไม่
ถ้าเราย้อนเวลาได้ แล้วเอากลยุทธ์ที่คิดว่าดีไปใช้ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ และวันนี้เราจะเริ่มต้นเส้นทางที่ไม่ต้องพึ่งดวง เพราะนี่คือ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LogicalTrading ครับผมนิวตันฮันเตอร์นะครับผม
ผมกันโมซาจากโมซาเทรดดิ้งคลับครับ
วันนี้นะครับนิวจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องมือหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นที่นิยมมากในตอนนี้นะครับในช่วงที่สภาวะทองคำเนี่ยผันผวนแรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเทรนด์แบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับนิวเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะพลาดโอกาสนะครับหรือว่าพลาดกำไรก้อนโตไปนะครับด้วยการอาจจะแบบปิดไวไปหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเจอนะครับคำว่าขายหมูบ่อยๆไปวันนี้นะครับนิวจะมาแนะนำนะครับเครื่องมือหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Trend Tunnel Strategy นะครับหรือว่า TTS นั่นเองเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับจะมาช่วยกรองนะครับสัญญาณการเข้าเทรดให้กับทุกคนสามารถนำพาทุกคนเนี่ยนะครับเข้าสู่นะครับในช่วงที่กราฟเนี่ยนะครับเป็นเทรนด์ได้ดีมากๆนะครับแล้วเราเนี่ยนะครับสามารถถือ run trend ได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็สามารถถือจนถึงนะครับกำไรก้อนโตเนี่ยนะครับเป็น 5,000 จุดหมื่นจุดได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเครื่องมือเนี่ยนะครับมีสัญญาณเป็นอย่างไรแล้วก็วิธีการเข้าเทรดเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามในหน้าจอตรงนี้กันนะก็ในหน้าจอตรงนี้นะครับนิวได้ทำการจำลองนะครับสัญญาณนะครับเป็น Signal Buy ตรงนี้ไว้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเกิดสัญญาณ long แล้วก็ C long นะครับนิวจะอธิบายง่ายๆคือนะครับวิธีการเข้าเทรดเนี่ยนะครับรอให้สัญญาณนะครับสัญญาณ long นะครับแบบนี้ลูกศรชี้นะครับแล้วก็ C long เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเอาแบบใกล้ๆเส้นเลยนะครับใกล้ๆเส้น tunnel 3เส้นให้เราเนี่ยนะครับทำการเปิด position ฝั่ง buy นะครับแล้วก็วาง stop loss เนี่ยนะครับวางไว้ใต้เส้นแบบนี้ได้นะครับก็อย่างในหน้าจอเนี่ยจะเป็น time frame 5 นาทีนะครับซึ่งนิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมีภาพจำอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยการเล่น run trend เนี่ยนะครับจะต้องดู time frame ใหญ่ๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ drop time frame นะครับมาเล่นที่เป็นลักษณะ low time frame หรือ time frame ย่อยแบบนี้ได้สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับช่วงที่กราฟเป็นเทรนด์นะครับอย่างเป็น up trend แบบนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าการทำกำไรรอบหนึ่งเนี่ยนะครับระยะนะครับ
อืม
สัก 5,000 จุดนะครับหรือหมื่นจุดเนี่ยนิวเชื่อว่าในสภาวะตลาดตอนนี้นะครับถือว่ารอไม่นานนะครับ
อืม
มันแตกต่างกับช่วงที่ต้นปีใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ยิ่งข่าวแรงด้วยช่วงทรัมป์
ใช่ช่วงนี้ยิ่งข่าวแรงเนี่ยนะครับแล้วก็ ทองเนี่ยนะครับวิ่งเป็น up trend ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่า
อืม
รอย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถทำกำไรก้อนโตได้แล้ว
พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยถามว่าไอ้ช่วงสภาวะที่กราฟมี volume แบบนี้เลยเนี่ยการใช้ตัวของ TSS เนี่ยมีข้อได้เปรียบไงบ้างครับอาจารย์นิว
ก็อ่ะเดี๋ยวในเรื่องของข้อได้เปรียบนะครับเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะครับว่าในช่วงที่เอ้ยเราจะรอจังหวะในการเล่น
อืม
follow buy เนี่ยนะครับตามเทรนเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าการเล่น 2 ฝั่ง หรือ
อืม
การเล่นทั้ง buy ทั้ง sell อย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนอาจจะเคยชินกับคำว่า มันต้องเล่นทั้ง buy ทั้ง sell ใช่ไหมเพราะว่าตลาดนี้มันมีปุ่มให้กด 2 ปุ่มนะครับ
อืม
แต่ Trend Tunnel เนี่ยนะครับจะกรองสัญญาณนะครับให้เรากดเฉพาะที่เป็นช่วงเป็นเทรนเท่านั้นนะครับ
อืม
นั้นนะครับในการ replay กราฟเดี๋ยวหนูจะให้ดู replay กราฟแบบนี้อันนี้นิวจำลองสัญญาณให้แล้วนะครับมีลูกศรสีเหลืองชี้นะครับในกราฟ replay นี่นะฮะ ก็วาง stop loss นะครับวาง take profit ไว้เรียบร้อยนะครับก็อ่ะเรียบร้อยเรียกว่าชนทุก TP เลยนะครับวาง
อืม
5,000 จุด 10,000 จุดเนี่ยนะครับทำกำไรด้วยตัวเองได้สบายๆเลยนะครับ
อืม โหนี่ถือว่าวิ่งตามรอบเหนือกรอบ Tunnel
ใช่ครับผมก็เหมือนเราเล่นตามเทรนไปเรื่อยๆตราบใดที่เทรนยังไม่จบอ่ะนะครับเนี่ยโอ้โห
อืม โอ้โหช็อตนี้
<laughs> ช็อตนี้นี่แบบ ไม่ต้องรอนานเลยนะครับ
อันนี้เมื่อคืนเลยใช่ไหมครับตัวของ CPI
ใช่ คืออันนี้เรียกว่าช่วงเทรนล่าสุดเลยก็เรียกว่าในช่วงที่มันเป็นสภาวะกราฟแบบเทรนชัดๆอ่ะนะครับ
ครับ
ใครที่แบบกังวลเรื่องว่าเอ้ยเราจะเล่นตามเทรนยังไงนะครับจะหาจังหวะที่ได้เปรียบยังไงเนี่ยเรียกว่าเครื่องมือตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับเนี่ย
อืม อืม แล้วถามว่าถ้าเป็นของคนที่เพิ่งเข้ามาใช้ TS เลยอย่างเช่นของผมเองเนี่ยถ้าเรามองแล้วว่าเฮ้ยจุดเนี้ยเราอาจจะได้เข้าสัญญาณ
ครับผม
long ก็คือเข้าสัญญาณ buy นั่นเองนะ
อืม
ตั้งแต่ตรงกรอบ Tunnel เนี่ยจุดไหนกันที่จะเป็นจุดหนึ่งที่พี่นิวเนี่ยจะเก็บกำไรสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นใช้
โอเคคือถ้าสมมติว่าท่านใดที่เป็นมือใหม่แล้วใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ
อืม
คำแนะนำอย่างหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งไปถือแบบที่มันแบบเป็นหมื่นสองหมื่นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราแบบมือใหม่ยังแบบบางทียังทนฟ้ายังไม่ค่อยได้อะอาจจะแบบค่อยๆเก็บ
อืม อืม
ชุด small win ไปก่อนเช่นอาจจะรอบละ500จุด 1,000 จุดเนี่ย
ครับ
แล้วพอเราเริ่มทำกำไรได้แบบสัก1,000จุดติดกันบ่อยๆเนี่ยค่อยขยับเป็น
อืม
2,000 5,000 หรือ ขยับเป็นหมื่นจุดแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยนะครับการเทรดตามแนวโน้มเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้สวนกระแสนะครับก็คือเราเล่นไหล
ครับ
ตามแรงไหลตามโมเมนตัมไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็เอาจริงนะครับเครื่องมือ Trend Tunnel เนี่ยนะครับนิวว่ามีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกชอบมากก็คือเขาจะมีสีไอตัวแท่งเทียนนะครับแบบจำแนกเฉพาะเลยนะครับว่าถ้าเป็นช่วง
อืม
downtrend เนี่ยมันจะเป็นสีแดงคือแท่งจะเป็นสีแดงให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเป็น sideway นะครับมันจะเป็นสีเขียว
อืม
นะครับสีเขียวอ่อนนะครับก็บ่งบอกว่าช่วงนี้ราคาจะพักตัวนะครับเราอาจจะเลี่ยงในการเทรดช่วงนี้ไปก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ในหน้าจอเนี่ยนะครับอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่า กราฟเนี่ยนะครับเป็น up trend แล้วนะครับดังนั้นในช่วงที่เกิด
อืม
จุด C long หรือ long เนี่ยนะครับถ้าเราอ้างอิงจาก ในเรื่องของเทรนด์นะครับกราฟมีการทำ high สูงขึ้นเรื่อยๆ หรือมีการยก swing low เนี่ยนะครับเราก็เข้าตามเทรนด์ไปได้เลยแบบนี้นะครับเรียกว่า
อืมจริงๆดูง่ายมากนะถ้าเกิดว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบมองกราฟไม่ออกอยากจะมองว่าเฮ้ยตอนไหนเนี่ยเป็นเทรนตอนไหนเป็น
ครับผม อืม ครับ
sideway คือแค่มองสีนี่คือจบแล้วเพราะว่ายิ่งสภาวะ
ใช่
sideway ผมว่าเป็นช่วงหนึ่งที่คนน่ะอาจจะมองไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยตอนเนี้ย sideway หรือยังหรือบางคนที่แบบอย่างเช่นผมเทรด
อืม
sideway เนี่ยมาเจอสภาวะของกราฟที่เป็นเทรนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เป็นคนหนึ่งที่เป็นมือใหม่แล้วยังดูไม่ออกว่าตอนไหนเป็นเทรนเนี่ยโอ้อันนี้ตอบโจทย์มองง่ายนะครับ
จะบอกแบบนี้นะครับว่ามันไม่มีอะไรที่มันยากเลย ถ้าเราเห็นในหน้าจอเนี่ยก็มีใช้อะไรฮะเครื่องมือ
อืม
TTS นะครับแล้วก็อาจจะมีตีแนวรับแนวต้านนะครับมาเสริมแล้วก็การใช้ Sto เข้ามาเสริม
อืม
3 ตัวหรือว่า 3 อย่างเนี่ยนะครับเข้ามาจบแล้วนะครับไม่ต้องแบบ ใช้เทคนิคอะไรที่มันยากเลยนะครับดังนั้นข้อดีคือนะครับมันช่วยทำให้มือใหม่เนี่ยนะครับหรือว่าคนที่เริ่มเทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ตัดสินใจได้ง่ายนะครับหมายถึงว่าหาจังหวะเข้าเทรดเนี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็
อืม อืม
เราสามารถอ้างอิงโดยการเทรดตามแนวโน้มนะครับหรือว่าเป็นสไตล์แบบ trend following เนี่ยไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะครับก็เอาจริงเนี่ยถือว่า
อืม
มันช่วยการตัดสินใจได้ดีมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีสัญญาณตรงข้ามไงเวลามันเป็น
ครับ
up trend ก็จะมีแต่ long กับ C long นะครับส่วนถ้าเป็น down trend ก็มีshort กับ C short อันนี้มันก็
อืม
ช่วยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับแล้วอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงที่สมมติตลาดเป็นช่วงเทรนเนี่ยมันเป็นช่วงดีเลย performance ดีที่สุดละสำหรับ TSS แต่ถ้าเป็นช่วง
อืม
sideway ล่ะครับ
อ่า
พี่นิวเนี่ยมีวิธีรับมือยังไงทำให้แบบช่วงเราสามารถอย่างน้อยเนี่ยถ้าได้กำไรเลยนะในช่วง sideway เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับสำหรับ
อืม อ๋ออ่ะนิวจะพูดแบบนี้ว่าตลาด
TSS
Forex เนี่ยนะครับเปิดจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมฮะ
อืม
คำถามคือเราต้องเทรดทุกวันไหม
ไม่ต้อง
เออนะครับ ใช่ไหม
คือหยุดเลย
แล้วทำไมเราไม่เทรดเฉพาะช่วงที่แบบ เรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือแบบ setup ของเรานะ
เออ
อย่างถ้าเป็นเทรนด์หรือว่า trend tunnel strategy ตัวเนี้ยคือเขาเป็นเหมือนสไตล์แบบ
ครับ
run trend ตามเทรนด์ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ถ้ามันเป็น sideway เราทำไงฮะทับมือใช่ไหมเออ
ครับมือเลย อา
ง่ายแค่นี้เลยครับง่ายแค่นี้เลยถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยนะครับมันเป็นสีออกเขียวๆนะครับ
โอเค อืม
เราก็อาจจะนั่งรอดูก่อน รอให้เขาเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดสัญญาณ C long กับ long เนี่ย
อืม
ตามลูกศรที่นิวชี้เนี่ยนะครับอันนี้ค่อยเข้า
อืม
ก็เอาจริงนะครับนิวมองว่า ต่อให้ไม่ได้เทรดทุกวันสมมติว่ามันมีสัญญาณทุกวันน่ะแต่ถ้ามันมีบางสมมติว่าช่วงบ่ายเป็น sideway เราก็อาจจะไม่เทรดช่วงบ่ายพอช่วงค่ำเป็นเทรนด์ละเราก็ไปเทรดช่วงค่ำอย่างเดียวก็ได้
อืม
นะครับดังนั้นสัญญาณที่ให้ดูเนี่ยเป็นสัญญาณ M5 นะครับนั่นหมายความว่าสัญญาณมันอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับดังนั้นมันมีสัญญาณให้เราเข้าเนี่ย นิวว่าน่าจะทุกวันนะครับน่าจะเกือบทุกวันเลยนะครับนั้นถ้ามันเป็นเทรนด์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับใช้คำว่าเจอกันถ้าเป็นเทรนด์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
อื ม
TTS บอกเลยเจอกันนะครับแต่ถ้าเป็น sideway wait and see เลยนะครับก็คือนั่งรอดูก่อนนะครับ
อืม อืมโอเคแล้วอย่าง time frame นะครับ time frame ไหนที่พี่นิวคิดว่าเฮ้ยสำหรับตัวของเครื่องมือ TSS เนี่ยตามสถิติแล้วเนี่ย
อืม
time frame เนี่ย work ที่สุดแล้วสำหรับจะมีแบบ2แบบก็ได้นะแบบว่าสำหรับมือใหม่เลยสำหรับหรืออีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่เก่าแล้วเทรดมานาน
อืม โอเค คือถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นแบบสาย run trend แบบตัวจริงเลยนะ
อืม
เอาแบบว่า run trend รอบหนึ่งถือข้ามสัปดาห์ หรือบางทีถือเป็นแบบเป็นหลักเดือนอะนะครับ มันอาจจะเป็น high time frame หน่อย เช่นอาจจะเป็น time frame 1ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย M15 ก็เริ่มตอนณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย M15 ก็ถือว่า run trend ได้ไกลแล้ว
อืม
อาจจะไม่ต้องแบบไปดูจนกระทั่ง4ชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับนั้นในการดูเครื่องมือสัญญาณเครื่องมือตอนนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเทรนด์ชัดๆเนี่ยนะครับ M5 สัญญาณเกิดบ่อยแล้วก็ค
อืม่
อนข้างแม่นยำแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในช่วงที่มันเป็น
อืม
consolidation หรือว่าเป็นช่วงที่มันแบบพักตัวนะครับก็อาจจะเลี่ยง M5 ไปก่อนก็ได้ถ้ามันเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไปดู M15 แทนประกอบใช้ multi time frame เข้ามาดู
แล้วถ้าสมมุติว่า เป้าในการเก็บสั้นก็คือถ้าประมาณสัก300ถึง500 ในช่วงสั้นๆเลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับจังหวะนี้
อืม โอ้สบายใช้คำว่าสบายเลยเพราะว่าตอนนี้ทองต้องบอกแบบนี้ว่าขนาด
อืม
M1 ยังวิ่งเป็นพันจุดเลยนะ
อืมแสดงว่าใครที่แบบติดปัญหาว่าเฮ้ยถือได้น้อยจริงๆตัวนี้น่าจะช่วยให้ถือได้ไกลมาก
<laughs> ใช่ <laughs> เออ ครับ ใช่ใช่คือบางทีอ่ะเราแบบอาจจะได้จังหวะดีแล้วไง
ครับ
อาจจะได้จุดเข้าดีเลยแต่แบบออกไปตั้งแต่200-300จุดอะแต่ทองอาจจะ
อืม
วิ่งไปเท่าไหร่อะ5,000จุดได้ในจุดเข้าจุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับแต่อย่างที่พี่นิวบอกก็เหมือนว่าช่วงตลาดของตลาดเปิดปิดของแต่ละประเทศก็สำคัญอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่เทรดลักษณะว่าอยากให้ได้แรงเยอะๆก็ช่วงตลาดนิวยอร์กตลาดลอนดอน
นะครับ อืม ใช่ อืม อืม ใช้คำว่าเดือนมิถุนาใช่ไหมครับเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับกราฟเริ่มวิ่งตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ อืม9 โมงเป็นต้นไปเนาะ
ก็คือแบบช่วง session ช่วงตลาดเอเชียนะครับโตเกียว session นี่คือวิ่งดีมาก
อืม อืม
แล้วก็กลับกลายเป็นว่าช่วงลอนดอนหรือว่าช่วงตลาดบ่ายเนี่ยบางช่วงก็อาจจะมีนิ่งเลย แล้วก็ไปวิ่งอีกทีนึงอาจจะเป็นช่วงตลาดอเมริกานั้นนะครับตอนนี้ถ้าวิ่งดีๆเนี่ยนะครับถ้าใครตื่นเช้าหน่อยก็เป็นช่วงเช้าเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปรออีกทีนึงคือช่วงตลาดค่ำตลาดนิวยอร์กช่วงตลาดอเมริกาไปเลยนะครับนั้นจริงๆมันก็ตลาดเนี้ยนะครับถ้าวิ่งดีๆมันมี3
อืม
session อยู่แล้วก็มีช่วงโตเกียว session ลอนดอน session แล้วก็นิวยอร์ก session นะครับเราอาจจะจัดเวลานะครับแล้วก็ดูว่าช่วงไหนที่เราว่างหรือว่าช่วงไหนที่เราสะดวกเนี่ยบางทีเราอาจจะตั้ง alert ไปก็ได้นะ
อืม
เช่นแบบสมมุติว่าเรารอสัญญาณตรงนี้นะตามเทรนด์เลยแล้วก็ ตั้ง alert ไว้ถ้าเกิดสัญญาณเกิดขึ้นปุ๊บเราก็เข้าตามสัญญาณไปแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องเฝ้าจอด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืมอืมจริงฮะ
ใช่ แต่เอาจริง ชอบอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมี alert อะมี alert แจ้งเตือนสำหรับื
อ ม
ไอ้ Trend Tunnel ตัวเนี้ย
บางคนก็ไม่สะดวกนะที่แบบจะนั่งโฟกัสเพราะยิ่งเป็นช่วงเทรนด์นี่จริงๆแทบจะไม่ต้องโฟกัสอะไรมากเลย
ใช่ ใช่ครับก็ตามเทรนด์ไปเรื่อยๆแต่จริงๆถ้าเราพอมีเวลาอยู่หน้าจอหน่อยนะครับนิวเชื่อว่ามันเราอาจจะไม่ได้เทรดทุกจุดทุกจังหวะ
อืม อืม
แต่ถ้าเราได้จังหวะสวยๆแล้วเราถือ run trend ไปเก็บวันหนึ่งสัก 3,000 5,000 จุดก็โอเคแล้วนะ
อืมผมว่าโอเค
อาจจะแบบสมมติว่าได้ไม้2ไม้ได้เก็บรวมๆสัก 5,000 จุด 3,000 จุดนี่
อืม
ก็โอเคแล้วอาจจะไม่ต้องเทรดต่อแล้วก็ได้ถ้าเป็นมือใหม่อะ
อืม ครับ
สมมติว่าตั้งเป้าวันละ100เหรียญ
อืม
เอาจริงมันเกินด้วยซ้ำนะถ้าสมมติว่าออก lot size 0.1 ล็อตนะครับ เป็น mini lot 0.10 เนี่ย
อืม
ถ้าเก็บ 3,000 จุดนี่มัน300เหรียญแล้วนะ
ครับ
อ่ะสมมติว่าเป็น 0.05 นะครับ 0.05 เอาจริง
ก็ 1,500
จริงๆมันเกินแล้วอะนะครับนั้นใครตั้งเป้าคิดว่า100-200เหรียญเนี่ยในการทำกำไรจากเครื่องมือตัวนี้นะครับใช้ lot size แค่ 0.05 ก็ คิดว่าน่าจะทำกำไรในแต่ละวันในการ make daily cash flow ได้แล้ว
อืมอืมสิ่งนี้ที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการแยกสีชัดเจนแล้วก็ทำให้ได้ถือยาวเนาะคือเรียกว่าใครที่แบบ อย่างจริงๆนะผมว่าเทรดเดอร์จะเจอเรื่องนี้กันเยอะก็คือเรื่องของการไม่ค่อยกล้าถือ
ใช่
จริงๆน่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะถือได้หรือเปล่าด้วย
ใช่ใช่ครับ
เอออันนี้ง่ายเลย
คือต้องพูดแบบนี้ครับว่าถ้าเราเนี่ยมีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีแล้วนะครับแล้วเราวางแผนไว้ดีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมุติว่าแรกๆเนี่ยเรายังไม่กล้าถือเท่าไหร่เนี่ยนะครับอาจจะแบบเหลือ lot size เล็กๆไว้สักหน่อยนะครับไว้ลองถือดูนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจในการใช้เครื่องมือหรือระบบต่างๆพวกนี้พอเรามั่นใจปุ๊บเราก็ครั้งถัดไปเราก็จะกล้าถือมากขึ้นตัวอย่างนะครับในการใช้งานเครื่องมือ
ครับ
Trend Tunnel Strategy นะครับหรือว่า TTS นั่นเองนะครับนั้นเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนะครับในวันนี้นะครับก็คือเจาะลึกในเรื่องของการเทรดทำกำไรนะครับ
อืม
สินทรัพย์ทองคำนะครับที่มันเป็นช่วงสภาวะเป็นเทรนด์นั่นเอง
อืม
นะครับนั้นใครที่ชื่นชอบสไตล์เล่นตามเทรนด์อย่างเดียวหรือว่าเล่น run trend นะครับเล่นหน้าเดียวไปเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มีจุดเข้าชัดเจนนะครับจุด take profit จุด stop loss เนี่ยนะครับอันนี้เราก็วางแผนเพิ่มเติมแบบนี้ได้นะครับก็เรียกว่าง่ายนะครับต่อการตัดสินใจแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับแนวรับแนวต้านบวกกับสโตเข้ามาจับนะครับแล้วก็ทำกำไรง่ายๆแบบนี้ไปได้ก็เหมาะกับทั้งมือใหม่แล้วก็คนที่เทรดมาสักระยะหนึ่งละนะครับยังได้เสียๆอยู่นะครับลองมาปรับใช้เป็นสัก
อืม อืม
เครื่องมือตัวนี้นะครับแล้วลองเทรดหน้าเดียวดูนะครับเราอาจจะได้ทำกำไรกันมากขึ้น
อืม
ก็สรุปสุดท้ายนี้นะครับใครที่ สนใจนะครับในการรับเครื่องมือ Traditional Strategy ตัวนี้นะครับก็ สามารถติดต่อทักมาในเว็บไซต์นะครับ AlgoPrime ตรงนี้ได้ นิวขออนุญาตฝากช่องทางนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมา เรียนรู้ในเรื่องของการทำกำไรนะครับการเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่าจะเป็นคลาสเรียนต่างๆที่มันเจาะลึกมากขึ้นเนี่ยนะครับสามารถทักมาได้ที่นะครับ YouTube นะครับเข้ามาดูได้เลยที่ Newton Hunter นะครับก็จะมีไลฟ์สดนะครับทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามอื่นๆก็จะมีทั้งแฟนเพจ Facebook Newton Hunter Forex Community นะครับแล้วก็Line Official เนี่ยนะครับก็ @Newton Hunter มีแอดนำหน้านะครับก็จริงๆเข้ามาในช่องของนิวนะครับแล้วก็กดทักมาได้เลย
อืม โอเคครับ ผมการวรศาสตร์ Trading Club นะครับ ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะติดตามคอนเทนต์ด้านการเทรดหรืออยากที่จะเริ่มต้นเทรดจริงๆเนี่ยก็ติดตามในช่อง Mozart Trading Club นะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็มีไลฟ์อีกเช่นกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะครับแล้วก็จะมีเนื้อหาต่างๆครับอัปเดตไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตของการเป็นเทรดเดอร์นะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า กับ LogicalTrading สวัสดีครับ
สวัสดีครับ